ไอ้ที่จอดรถอะเห็นลูกคอกนะครับ เห็นตั้งหลายฝูง มันน่าจะมีปลาเดี่ยวนะครับ ดูดิ เห็นปะนี่ฝูงนึงนู่นฝูงฝูงนึง แต่ว่าเดี๋ยวลองตีตรงนี้นะครับ ตีปลาเดี่ยว น้ำมัน พื้นที่อุ้ยน้ำน้ำมันน้อยอะ แต่ว่ามันมีปลาเฉยเลย เนี่ยครับ หา น้ำแค่นี้ดิ มองเห็นดินเลยอะ เนี่ยครับ มีปลาป๊อกนะครับ ก็ <coughs> คือเรา บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันมันมีปลาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเนี่ยครับ ถ้าเจอลูกคอกนะครับ มันมีข้อเกิดเนี่ยปลาเดี่ยวมันต้องเข้ามันอยู่นั่นแหละเนี่ยครับ ตีตามใบตาลอะไรเงี้ยครับ ตามพุ่มหญ้าครับ ได้ตัวเลยเห็นปะ กบยางแก้คันจิ๋วนะครับ เก็บปลาช่อนป๊อกครับโอเคครับผมฝากไว้ด้วย มีตัว สุดยอดมากครับผม